มีพุทธภาษิตบทหนึ่งว่า ปฏิรูปการีทุรวา อุฏฐาตาวินทเตธนัง ผู้ทำการงานที่เหมาะสม เอาธุระ ขยันหมั่นเพียร ย่อมหาทรัพย์ได้ สัจเจนะกิตติงปโปติ ผู้มีสัจจะ ย่อมได้รับการยกย่องให้มีเกียรติ ทะทังมิตานิคันทติ ผู้ให้ ย่อมผูกไมตรีไว้ได้ สิ่งที่คนเราต้องการอยากได้อยากมีกันทุกคนนั้น เห็นจะหนีไม่พ้นความสุขแน่นอน ความสุขเป็นยอดปรารถนาของคนเรา เพราะถ้าคนเรามีความสุข ก็ได้ชื่อว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แล้ว ดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่า การที่คนเราประกอบกิจต่างๆ เพื่อหาเงินหาทองก็ดี หากินหาใช้ก็ดี ก็มีจุดมุ่งหมายปลายทางอยู่ที่ต้องการให้ได้มาซึ่งความสุขนี่เอง แต่ความสุขนั้นย่อมมีเหตุให้เกิด มิใช่อยู่ๆก็เกิดขึ้นกับคนเราได้เอง โดยเฉพาะความสุขระดับชาวบ้าน หรือระดับที่ชาวโลกทั่วไป สามารถแสวงหามาได้มาให้ตนได้นั้น ย่อมมีเหตุเกิดแน่นอน ท่านว่าความสุขนั้นเกิดมาจากเหตุสามอย่าง คือ ทรัพย์สมบัติหนึ่ง เกียรติยศหนึ่ง ไมตรีจิตหนึ่ง แต่ทั้งสามอย่างนี้ก็มีเหตุเกิดเฉพาะอย่างอีกชั้นหนึ่ง กล่าวคือ หนึ่ง ทรัพย์สมบัติ เกิดมาจากที่ คนเราได้ทำงานที่เหมาะสม และวิธีที่ทำก็เหมาะสมกับงานด้วย ทำงานด้วยความเอาใจใส่ ไม่ทอดธุระ ไม่ทอดทิ้งงาน และทำงานด้วยความขยันหมั่นเพียร ต่อสู้ ไม่ท้อแท้ คนที่ทำงานอย่างนี้ย่อมได้รับผลตอบแทนเป็นทรัพย์สมบัติ ประการที่สอง เกียรติยศ เกิดจากความเป็นผู้มีสัจจะ รักษาสัจจะ เป็นผู้ซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น มีความจริงใจต่อทุกๆคน สัจจะนี้ทำให้คนเรามีเกียรติยศ ได้รับความนิยมยกย่องจากคนทั่วไป สาม ไมตรีจิต เกิดจากความเป็นผู้ไม่ตระหนี่ มีจิตใจกว้างขวาง ชอบเอื้อเฟื้อเผื่อเกื้อกูลผู้อื่น คือเป็นผู้ชอบให้ ผู้ที่ทำอย่างนี้ย่อมจะผูกใจผูกไมตรีของ ผู้คนไว้ได้ ย่อมมีมิตรสหายพวกพ้องมาก ดังนั้นผู้ต้องการความสุข พึงหาทรัพย์สมบัติให้ได้ เพราะทรัพย์สมบัติย่อมทำให้เกิดความสะดวก เกิดความคล่องตัว ไม่ติดขัดในเรื่องทั้งปวง พึงสร้างเกียรติยศให้ได้ เพราะเกียรติยศนี้ย่อมทำให้เกิดความไว้วางใจ ทำให้มีเครดิตน่าเชื่อถือ และพึงสร้างไมตรีกับบุคคลทั่วไปให้ได้ เพราะไมตรีจิตนี้ย่อมทำให้เกิดบริวาร พวกพ้อง ทำให้เกิดความสะดวกต่างๆ และได้รับความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ ทั้งหมดนี้ล้วนทำให้เกิดความสุขในชีวิต ได้ทั้งสิ้น ต้องการความสุข แต่ไม่แสวงหาทรัพย์ ไม่สร้างเกียรติยศให้ตนเองด้วยการรักษาสัจจะ และไม่สร้างพวกพ้องเข้าไว้ด้วยการมีไมตรีจิตต่อกัน ความสุขจะมีมาแต่ไหนก็เล่า เพราะฉะนั้นเมื่อเราท่านทั้งหลายปรารถนาความ ความสุข ซึ่งมีเกิดมาจากทรัพย์สมบัติบ้าง เกิดมาจากเกียรติยศบ้าง เกิดมาจากไมตรีจิตบ้าง ก็ต้องสร้างเหตุ อยากได้ทรัพย์สมบัติต้องมีความขยันหมั่นเพียร อยากได้เกียรติยศชื่อเสียงต้องมีสัจจะ อยากได้ไมตรีจิตให้คนทั้งหลายได้รัก ต้องรู้จักให้ ดังพุทธภาษิตที่ว่า ทะทังมิตานิคันตติ ผู้ให้ย่อมผูกไมตรีไว้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งสามประการนี้เป็นเหตุให้เกิดความสุข ที่เราทุกคนนั้นสามารถจะสร้างได้ สามารถสร้างทรัพย์สมบัติด้วยความขยันหมั่นเพียร สามารถสร้างเกียรติยศชื่อเสียงด้วยการมีสัจจะ สามารถสร้างไมตรีด้วยการรู้จักให้ ขอเจริญพร